สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง Noknoy vr channel ค่ะ <laughs> สวัสดี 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 ยายจะพามาชมหลังบ้านยายนะคะ หลังบ้านหลังน้อยๆ หลังบ้านหลังน้อยๆคอยรัก ค่ะ นี่ หลังบ้านยาย หรือเขาเรียกว่า backyard ไม่มีอะไร มีแต่เคว้งคว้างเคว้งคว้าง มีกระท่อมน้อยสองหลังอยู่ <laughs> กระท่อมน้อย ห้องเก็บของ หลังใหญ่ของริชาร์ด หลังน้อยของยาย โอ้ย ดอกไม้ยาย เหลือแต่โครงกระดูก <laughs> เดี๋ยวจะไปเปิดดูซิว่ามีอะไรบ้างข้างในเนาะ ไม่เอาดีกว่า ไม่มีอะไร มีแต่เก็บของพวก มีแต่พวกถ้วย no จอบเสียม พวกเกี่ยวกับพวกที่ขุดหญ้า พวกอะไรเงี้ย อะไรประมาณเนี้ย พวกกระทงกระถางต้นไม้ ปุ๋ยเปยอะไรเงี้ย เวลายาทุกอย่างก็สัมภาระภาระเข้ามาอัดไว้อยู่ในเนี้ยค่ะ ไม่มีอะไรน่าสนใจ <laughs> เดี๋ยวไปดูต้นไม้ที่ตายแล้วของยายดีกว่า เปรียบดอกไม้ที่ตายแล้ว ตายหมดแล้ว ไม่เหลือเยื่อใยเลย ดูสิ โห เดี๋ยวดูสิทุกคน ตอไม้ที่ตายแล้ว มาเดินในร่มจะได้มองเห็น เดิน ยายเดินแดดส่องตามองไม่เห็นเลย ว่ายายถ่ายอะไรบ้าง <laughs> อย่างนี้ใครยังชั่วก็ยังมองเห็น อันนี้เขาเรียกดอกอะไรเนาะ เหมือนพุทธรักษา เวลาดอกขึ้นมาจะเป็นดอกสีส้มๆ สวยมากเลยอ่ะ แต่ตอนนี้ดูสิ น่าสงสารเนาะ เป็นกอไม้ที่ตายแล้ว เดี๋ยวยายจะมาตัด ให้อากาศมันดีขึ้นกว่านี้กันยายจะมาตัด ตัด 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 พูดคำนี้คิดถึงหลาน คิดถึงน้องไอซ์ ตอนน้องไอซ์เขายังเด็กๆเนาะเขาก็อยากจะแบบทำวิดีโอนะเขาทาแป้งอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่า โป๊ะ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 ยายก็เลยจำคำพูดของหลาน <laughs> เอามาพูด <laughs> เลียนแบบหลาน <laughs> อันนี้ก็คือ กุหลาบ อันนี้กุหลาบ กุหลาบแดง เขาเรียกกุหลาบทรี เวลา เป็นหน้าสปริงอะที่เป็นดอกอะสวยมาก เป็นพุ่มๆเอาไว้หน้าสปริงหน้าร้อน อยากจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งจะสวยสวย นี่แหละ งานอดิเรกยายที่แบบยายชอบมากเลย ไม่เคยรู้ว่าตัวเองชอบแบบเกี่ยวกับพวกปลูกผักปลูกดอกไม้นะ แต่ส่วนมากปลูกดอกไม้มากกว่าชอบปลูกดอกไม้มากกว่า ปลูกผักก็ปลูกไปก็แบบว่ามันกินคนเดียวกินไม่หมดก็ทิ้งก็ไม่อยากปลูกชอบปลูกดอกไม้ เดี๋ยวปีนี้ยายจะพาทุกคนมาปลูกดอกไม้ด้วยกันนะคะ <laughs> ตื่นเต้นอยากให้มันเป็น ร้อนหน้าร้อนมาเร็วๆยายจะได้ปลูก ปลูกจนตัวดำเมี่ยง <laughs> วันๆก็อยู่แต่หลังบ้านปลูก ไป เดี๋ยวยาย เดี๋ยวยายจะพาไปดู ต้นแพเนาะ จ้ะนี่คือต้นแพของยาย ต้นแพมีอยู่2ต้นโหลูกดกมากเลยนะถ้าแบบว่าเวลา มีลูกออกมา เก็บทีแบบเยอะมาก เก็บทียายก็จะเอาไปฝากคุณยาย ยายมีแต่เพื่อนอายุ90 80 90 <laughs> มีแต่คนแก่เป็นเพื่อนเพราะยายก็แก่แล้วเนาะ <laughs> อันนี้ก็เพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้าน เลียนแบบเขา <laughs> เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านค่ะ เนี่ย ดูกระถาง สวนผักยาย <laughs> เหลืออยู่กระถางเดียว เหลืออยู่กระบะเดียว เพราะว่าเมื่อก่อนมีเยอะก็ปลูกก็กินไม่ทัน มีแต่หญ้าขึ้น เดี๋ยวอากาศดีขึ้นกว่านี้ ยายจะมากระถางหญ้าออก ถาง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  แล้วก็ปลูกใหม่ โอ๊ย ทุกคน เห็นสีเขียวๆไหมคะ สีเขียวๆนั่นน่ะ ผักชีนั่นน่ะ ผักชีไทย ผักชีหอมๆอ่ะ ผักชี ผักชีไทย ขึ้นเต็มเลย ขึ้นเต็มเลยนั่นน่ะ เขียวๆ โอ๊ย โอ๊ย ทำไมเห็นเงาเหมือนปีศาจ <laughs> เนี่ย เขียวๆอ่ะ ผักชี ผักชีอ่ะ เดินระวังหน่อยนะคะ เดินระวัง ระวัง ห้ามเหยียบ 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 เพราะเดี๋ยวเวลานั้นก็จะมาเก็บไปใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว เนี่ยดูสิ ผักชี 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 แทน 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 อันนั้นคือกระถางต้นกะเพราของยาย เวลาหน้าร้อนก็จะขึ้นมาเต็มเลย แต่บางทีก็ไม่ขึ้นก็มี แต่เวลาไม่ขึ้นยายก็ไปขอน้อง มันมีน้องอีกคนหนึ่งที่น้องก็ชอบปลูกชอบอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะเพาะ โอ้ย เยอะแยะไปหมด บางทียายไปซื้ออาหารไทย ยายก็แวะไปที่บ้านน้องเขา น้องก็จะให้มาเต็ม น้องเขาเป็นคนชอบปลูกโน่นปลูกนี่ หลังบ้านนี้มีแต่สวนผัก นี่ อันนี้คือต้นแพร มีแต่กระดูกนะ เดี๋ยวยายจะมาตัด ต้องมาทริม ทริม ตัดให้มันสวยงาม ตัดมันจะได้ไม่สูงมาก พอสูงมากแล้วมันเก็บลำบาก ก็จะตัด ก็เล็ม เล็ม เล็มให้มันเป็นพุ่มๆ มันจะได้ไม่โตขึ้นกว่านี้ ได้เก็บง่ายๆ เวลามีลูกออกมา อือฮึ สงสารเนาะ นี่แหละ สวนหลังบ้านของยาย เป็นอย่างเงี้ย เคว้งคว้าง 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 <laughs> นำเสนอ บ้านสองหลังน้อยๆยายชอบมากเลย <laughs> เก็บสัมภาระได้ดีมาก เดี๋ยวไว้หน้าสปริงนะ เดี๋ยวยายจะพามาปลูกผักเนาะ ยายจะพาทุกคนปลูกผักกับยายนะ ดูว่ายายจะปลูกอะไรบ้าง <laughs> อย่างละต้นสองต้นก็พอ เพราะกินไม่ทัน เคยปลูกเยอะแล้วกินไม่ทัน กินไม่ทัน งั้นก็ แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ขอให้ทุกคนถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรือง มีชีวิตที่ดี สวัสดีค่ะ